มาทำเครื่องสำอางได้ไงครับ
ด้วยความที่แต่ก่อนนะคะมี passion ในการทำงานรีวิว เรารู้สึกว่ามันมีโอกาสทางการตลาด โดยที่เรามีการตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าอยากทำสินค้าเพื่อไปจำหน่ายที่ Modern Trade ค่ะ จนกระทั่งเรามีโอกาสที่ได้เข้าไปค่ะทำให้วางจำหน่ายได้จนถึงทุกวันนี้ในที่สุดค่ะ
ในตัวสินค้าอื่น ๆ ที่กำลังเพิ่มขึ้นไปเนี่ยเรามองช่องทางว่ามันมีโอกาสที่ดีขึ้นยังไง
ถ้าเป็นตัวเซรั่มอะครับจะมีโอกาสเยอะขึ้น เพราะว่าหนึ่งคือลูกค้าจะใช้หมดไวกว่า จะมีโอกาสการ repeat มากกว่า
เงิน2 ล้านบาทเนี่ยจะเอาไปทำอะไร
1 ล้านบาทตั้งใจจะเอาไปทำในเรื่องของการ repeat ค่ะ และอีก1 ล้านบาทตั้งใจที่จะเอาไปทำการตลาดเพิ่มเติมค่ะ
ขอเสนอค่ะ ตอนแรกขอว่า 2 ล้านบาทสมัคร 15%ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี Product เกิดขึ้นมา 2 Product แล้วก็อาจจะมีมา 11 ถึง 12 SKU ใช่ไหม
ปัจจุบันมีแล้ว 11 ตัวค่ะ
2 ล้านบาท ฉันแบบ guarantee revenue ให้อยู่เลย
ผมสรุปให้นะครับ คุณนิชิต้าเสนอ 2 ล้านบาท เพื่อหุ้น 100%แล้วแกก็จะให้พวกคุณเข้าไปร่วมกับแก
คือเราอยากได้สินค้าเข้า Modern Trade ใช่ไหมคะ เรายอมขาดทุนมาประมาณ 2-3 ปี เพื่อที่จะหาช่องทางไปเข้าใน Modern Trade จนได้ ทุกอย่างของหนูมันเกิดจากความพยายามทั้งหมด หนูไม่เสียใจเลยที่หนูได้มายืนตรงนี้ หนูแค่รู้สึกว่าหนูทิ้งแบรนด์นี้ไม่ได้จริงๆ
เอางี้ผม offer 2 ล้าน 50%แล้วกันคนละครึ่ง